สวัสดีค่ะ นุ่นศิรพันธ์วัฒนจินดาค่ะในเรื่องนะคะนี่เลยนี่กิตติมศักดิ์มาก มานีรักเผ่าไทยค่ะ จริงๆ character ของมานีนะคะก็ เริ่มพื้นฐานตั้งแต่เด็กเลยเหมือนที่ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมทันกันหรือเปล่า มานีเป็นเด็กผู้หญิงฉลาดสดใส ตั้งใจเรียน แล้วก็มีลูกแก่นเซียวเล็กน้อยแต่พอโตมาเป็นผู้ใหญ่ก็จะกลายเป็นคุณครูที่ มีไฟอยู่อะค่ะแต่ว่าต้องมาดูแลเด็กๆบางทีอาจจะแบบ อยากอยากเข้มงวดอยากให้มันจริงจังแต่บางทีก็ทำไม่ได้แต่ส่วนส่วนมากก็คือ character ตอนเด็กก็ยังคงมีอยู่อะค่ะเป็นแบบ แอบแอบมีเจ้าเล่ห์วางแผนบ้าง
ชูใจไหมคะ
โอ้ยใครจะไม่ทัน <laughs> ทันค่ะนุ่นได้เรียนมานี มานีมานะปิติเพชรมานีดูปูปูดูมานีอุ้ยชอบตั้งแต่ปหนึ่งพอติดต่อมาเรื่องละครเวทีเรื่องหนึ่งแล้วนุ่นก็ถามว่าชื่อเรื่องอะไร แค่ คำแรกที่เอ่ยคือมานีแบบโอเคค่ะ รู้สึกว่ามันเหมือนย้อนวัยเป็นสิ่งที่ ที่เราคุ้นเคยตั้งแต่เด็กแล้วมันเป็นความทรงจำวัยเรียนตอนตอนเด็กๆซึ่งแบบ มันน่าจะดีอ่ะแล้วก็ อยากจะกลับมาทำอะไรแบบนี้อีกค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่แล้วแล้วก็ คือลึกๆนะคะนึกว่างานงานละครเวทีทุกๆงานทุกๆตัวละครมันเหมือนเราต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่ต้นไม่ได้เอาประสบการณ์เดิมมาใช้ได้มันก็คืองานใหม่เป็นตัวละครใหม่แต่สำหรับเรื่องนี้สำหรับนุ่นนะมันเป็นมากกว่า งานหนึ่งงานอ่ะมันคือการสวมจิตวิญญาณของมานีซึ่งเราคุ้นเคยเขาตั้งแต่ปหนึ่งแล้วก็อยู่กับเขามานานมากมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอะค่ะแล้ววันหนึ่งมีโอกาสได้รับบทสำคัญซึ่งต้องเชื่อว่า ถ้าพูดถึงมานีมานะปิติเพชรชูใจเด็กทุกคนในวัยใกล้ๆกับนุ่นจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเรื่องราวของฉันและการที่มาโคบทเนี้ยมันสำคัญมากอยากจะถ่ายทอด character มานีให้รู้สึกว่า เออนี่แหละเป็นมานีที่ฉันรู้จักเธอตั้งแต่ตอนปหนึ่งอยากทำให้มันได้ขนาดนั้น นางสาวเอเหรอคะ <laughs> คุณเอ๋มณีรัตน์คำอ้วนค่ะก็ได้ร่วมงานกันตอนเพื่อนสนิทในเรื่องไม่ได้เจอกันแต่ แต่การทำงานจริงๆก็ต้องเวิร์กช็อปด้วยกันต้องมาเรียนการแสดงด้วยกันและหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันอีกหลายโปรเจกต์น้องเอ๋น่ารักค่ะน้องเอ๋เป็นเด็กซึ่งพอบอกว่าน้องเอ๋เล่นเป็นชูใจน้องนึกภาพออกเลยอะว่าชูใจ ตอนที่โตเจริญวัยแล้วเป็นคนยังไง น้องว่าน้องเอ๋น่าจะถ่ายทอดความเป็นชูใจได้ดีแล้วก็ทำงานกับน้องเอ๋ ก็ต้องมีสมาธินิดนึงนะเอ๋มันชอบขำอ่ะมันจะขำตลอดเวลามันจะ อยู่ๆก็หัวเราะได้เราต้องทันมุกว่าเอ๋ ขำอะไรแชร์ด้วยไม่ทันอาจจะแก่กว่าแต่ก็น่าจะสนุกค่ะได้กลับมาเจอเพื่อนๆค่ะก็เป็นผลงานล่าสุดนะคะซึ่ง อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะที่รู้สึกว่ามานีมานะปิติเพชร ชูใจที่ที่เราเคยเรียนเคยรู้จักเขามาตั้งแต่เด็กอยากให้เขากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเรามาดูละครเรื่องนี้กันค่ะแล้วถ้าเกิดคุณมีลูก เอาพวกเขามารู้จักมานีมานะปิติเพชรชูใจในอีกมุมมองหนึ่งลูกจะได้รู้ว่าตอนเด็ก วันเวลาของคุณตอนนั้นเป็นยังไงให้แบบ ให้ทั้งมานีและชูใจยังอยู่ในใจของทุกคนแบบยาวๆถึงแม้เราจะไม่ได้มีบทเรียนเรื่องนี้กันอีกแล้วแต่ก็อยากให้เขายังอยู่ในหัวใจคนไทยค่ะก็ฝากด้วยละกันค่ะ
เรากลับมาเจอทุกคนอีกครั้ง มาแต้มสีสันให้โลกเรานั้นสวยงามกลับมาเพื่อคนที่มีรอยยิ้ม มารื่นเริงกันเหมือนเมื่อวันเยาว์วัย